ไม่ใช่ ไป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 
ตัดสายไฟ
ตัดสายไฟ ก็ใช้เครื่องมือเลยเนี่ย
แล้ว คอมคอม
ก็ไปเป็นว่า
ยึดก็ เอาไปได้อยู่ดีถูกป่ะ
ไปก่อนนะครับได้แล้วได้เลย
ใช้อุปกรณ์ประมาณนี้ครับ
โอเค
สวัสดีครับ
นะครับ
อันนี้เป็นเจ้า ใจเย็นพี่
ต้องแพ้ด้วย
ใจเย็นใจเย็นนี่เจ้าของบ้านครับเนี่ย
โอ้ยการเลยครับของบ้านครับ
อ๋อ
มา
อ๋อ
เจ้าของบ้านจับอยู่นู่นไง เออเขาจริง
แล้วทำไมเขาไม่อยู่
อ๋อ เขาอยู่บ้านโคกครับ
บ้านโคก
ครับ ที่ไหนด้วย
อ่า
รักก็แค่ทำ
เก็บอุปกรณ์ หนีโควิดมา
ใช่ครับตั้งแต่รอบแรก
แล้วเนี่ยมามาอยู่ไทยนานยัง ตอนนี้ทำ
ไป
ไปไหน
ไปทำงานอยู่สระแก้ว
ไปก็รักก็ไปทำต่อแล้วสระแก้วอีกแล้ว
ไม่ผมไม่มีไม่มีตังค์ผมก็บอกแฟนแฟนแฟนเป็นลูกน้อง
ไปเงี้ยหลักเมืองเมือง
พี่ช่วยได้อย่างเดียวนะพี่ช่วยได้อย่างเดียว
รับ
คือแนะนำว่าถ้าทำจริงอ่ะก็รับสารภาพไปศาลจะลดโทษให้ อ่าถ้าทำจริงนะพี่ช่วยได้แค่นี้ พี่ช่วยได้แค่นี้ช่วยได้แค่นี้ ไม่มีอีกทางอย่างเดียวเป็นทางที่เองเลือกเองด้วยนะ ถูกไหมถ้าเองไม่รักของเขาอ่ะ เองก็ไม่มาเจอแบบนี้หรอกและเองก็ไม่ได้ที่นี่ที่เดียวไงตั้งแต่เคสนั้นแล้วที่เองเอารถไปอ่ะ
แต่แต่เคสนั้นเป็นเรา
และเคสนั้นเองไปทำยังไง เล่าให้ฟังเองไปทำยังไง
ไปไปมา ผมเห็นเอเอเหล็กเหล็กที่มันอยู่อยู่ข้างเอข้างบ้านเขามันมีเหล็กเส้นใหญ่ๆอยู่ครับ
อืม
เออทีนี้ผมว่า ขับผ่านขับผ่านแล้วก็ ใจจริงจะไปไปเอาเหล็กตัวนั้นแต่ว่าคิดคิดไปคิดมาผมก็ไปลองไปดูบ้านในมันติดกันนะครับ
อืม
เออตรงป่าติดกันผมก็เลยเข้าไปดู
อืม
เออท่อน้ำทิ้งฝั่งฝั่ง
อ่า
อ่าผมรับแล้วผมซื้อต่อเอร้านขายของเก่ามา ผมยอมรับว่าผมผมเข้าไปจริงแต่ผมไม่ได้เอาครับ
ซื้อ ซื้อด้วยเงินสดไหม
ใช่ครับ
เงินสดเอามาจากไหน
ยืนยันว่าเป็นของคุณคุณเอาจากตรงนั้นไม่ใช่ไง ข้ออะไรต่างๆ
ไม่ใช่ผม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 ยอมรับแค่ว่าผมผมไปขึ้นเขาจริงแต่ผมไม่ได้ไม่ได้เอามาเป็นของเขา
เตอร์ ท้ายรถนี้ จำได้ไหมจำจำได้ไหม